Vlog นี้เริ่มต้นด้วยการมาไหว้พระที่อ่างทองนานๆทีจะได้ออกจากอยุธยา แต่อ่างทองก็ไม่ได้ไกลจากอยุธยานะทุกคนขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว วันนี้ที่บ้านวาตั้งใจมาไหว้พระศรีเมืองทองที่วัดต้นสนนะทุกคนเคยดูใน TikTok เขาบอกว่าให้มาขอเรื่องการเงินการงานนะคะ เพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ชาว TikTok ว่าดีเราก็ว่าดีนะคะ แต่อย่างแรกเลยก็คือวัดสวยนะทุกคน พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในก็คือสวยมากนะ วัดเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะ ขนาดกำลังดีนะคะ ว่าชอบแบบนี้นะทำบุญง่ายดีคนไม่แออัด ก่อนกลับแล้วก็แวะไปปิดทองกันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปคาเฟ่กันต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีเจ้าหลานมาด้วยนะ แล้วคาเฟ่นี้ว่าดูใน TikTok เขาบอกว่ามีไดโนเสาร์อยู่ด้วยอะทุกคนว่าก็เลยพาหลานมา แต่ตอนที่ไปถึงคาเฟ่ก็คือฝนดันตกขึ้นมาเฉยเลยนะคะ ทางเราก็เลยต้องนั่งรอกันในร้านนะ ก็เลยสั่งขนมสั่งเค้กมากินนะคะ ก็กินกันไปกรุบกริบแบบนี้เลยนะ มีทั้งกาแฟมีทั้งชานะคะ เมนูในร้านก็โอเคเลยนะ ก็นั่งกินกันไปเมาส์มอยกันไปพักใหญ่เลยนะคะ รอฝนหยุดตกนะ แล้วพนักงานบอกว่าที่นี่มีรถไฟจิ๋ววิ่งด้วยนะคะ รอบ สิบโมงเขาจะมีวิ่งบริการลูกค้าฟรีเลยนะ ทางเราก็เลยนั่งรอกันไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ แล้วในร้านเขาก็มีโซนที่เป็นสวนเป็นบ่อปลาคาร์ฟมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะทุกคน ทางเราก็เลยคุยกับเจ้าหลานไว้ว่าเดี๋ยวฝนหยุดตกจะไปให้อาหารปลากันนะคะ แต้มบุญยังมีอยู่นะ สักพักหนึ่งฝนก็หยุดตกนะคะ ก็เลยต้องพาเจ้าหลานไปให้อาหารปลานะ นางชอบให้อาหารปลามากๆนะคะ แล้วสวนข้างล่างเขาก็เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนคือสวยมากธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วอารมณ์ฝนเพิ่งหยุดตกอ่ะทุกคนคือมูดดีมากบรรยากาศดีมากสดชื่นไปหมดเลยนะคะ ทางเราก็คือต้องคอยดูหลานด้วยนะ กลัวนางจะกระโดดลงไปเป็นอาหารปลาซะเองนะ ทางเราก็คือช่วยไม่ไหวนะคะว่ายน้ำไม่เป็น แล้วอันนี้ก็คือฝีมือการถ่ายวิดีโอของหลานนะคะ เด็กสมัยนี้คือเก่งจริงๆนะ ให้ทำอะไรทำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ปลาที่นี่ก็กินแซบเอาเรื่องอยู่นะ ให้ไปเท่าไหร่ก็คือกินหมดนะจ๊ะ ทางเราก็ให้ไปหนึ่งแก้วเต็มๆเลย พอใกล้สิบโมงเราก็ไปรอกันที่ชานชาลารถไฟจิ๋วนะคะ จะบอกว่ามันน่ารักมากอะทุกคน ตอนแรกก็คือแอบกังวลนิดนึงนะว่ามันจะนั่งได้จริงๆหรือเปล่า แต่คือมันไม่ได้ดูโคลงเคลงอะดูแน่นหนาปลอดภัยนะคะ แล้วก็นี่เลยเจ้าไดโนเสาร์ตัวแรกของเราเป็นยังไง คือน้องเหมือนจริงอยู่นะ เจ้าหลานก็คือชอบใจนะคะ แล้วก็พอนั่งมาเรื่อยๆ ก็จะเจออีกหนึ่งตัวนะคะ ทุกคน แต่บอกเลยว่าตัวนี้น่ากลัวมาก คือตัวเนี้ยเหมือนจริงกว่าตัวแรกอะทุกคน แล้วน้องก็ดูเกลี้ยวกล่อมนะคะ เป็นยังไง ดูขี้วีนนะตัวเนี้ยว่าคิดว่าถ้าเด็กเล็กเจอตัวนี้ต้องมีร้องไห้กันบ้างละแล้วรถไฟเขาไม่ได้ขับเร็วนะทุกคน เขาจะไปเรื่อยๆ เหมือนให้เราชมวิวรอบๆร้านนะคะ ระยะทางไม่ได้ไกลมากนะคะ ประมาณ สิบ นาทีก็ครบรอบแล้วนะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักดีนะคะ มีกิจกรรมให้ทำด้วย เหมาะกับการมาเที่ยวกับครอบครัวมากๆเลย